รายงานผลการปฏิบัติงาน นายสมพร ชัยดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงสาร ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบึงสาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 14 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 441 คน นโยบายการบริหารสถานศึกษา 1. เต็มที่เต็มเวลาเต็มหลักสูตร 2. สถานศึกษาปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน 3. นักเรียนอ่านออกเขียนได้ มีทักษะอาชีพ 4. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. ประกันคุณภาพภายใน วิธีการดำเนินงาน ประชุมครูชี้แจงนโยบายการบริหารงานสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียน และขออนุมัติใช้แผนปฏิบัติการโรงเรียน จากประธานและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านบึงสาร ดำเนินงานกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการ ติดตาม ตรวจสอบ และสรุปประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คุณภาพของผู้เรียนโรงเรียนบ้านบึงสาร มีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ดังนี้ โรงเรียนมีหลักสูตรที่เหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาระดับชาติ ระดับเขตพื้นที่ และบริบทของโรงเรียน ครูสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้หลากหลาย ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีพัฒนาการดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 62.78 สูงกว่าระดับประเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 46.03 สูงกว่าระดับประเทศ ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีห้องเรียนคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยม 14 ห้องเรียน สร้างหลังคาคลุมทางเดินเท้า covered way ขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 48 เมตร ราคา 480,000 บาท ปรับปรุงหอประชุมร่วมใจ โดยการสร้างต่อเติมสร้างหลังคากันแดด ราคา 70,000 บาท สร้างโรงเพาะเห็ดนางฟ้า จำนวน 1 หลัง ราคา 80,000 บาท ตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณโรงเรียน ให้ปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน ด้านบริหารงานบุคคล สนับสนุนส่งเสริมให้ครูทุกคนเข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และสามารถผลิตสื่อและใช้สื่อ เทคโนโลยีนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนในระดับดีมาก ด้านบริหารงานงบประมาณ ระดมทรัพยากรในการจัดการศึกษาจากศิษย์เก่า ชุมชน องค์กร หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนได้จำนวนทั้งสิ้น 560,000 บาท และโรงเรียนมีระบบการรับจ่ายเงิน ระบบการควบคุมตรวจสอบ ระบบการจัดทำรายงาน ระบบติดตามประเมินผล การใช้งบประมาณให้เป็นไปตามกฎและระเบียบ บนพื้นฐานความถูกต้องชัดเจน โปร่งใส และตรวจสอบได้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คุณภาพของผู้เรียนโรงเรียนบ้านบึงสาร มีวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ดังนี้ ประชุมวางแผนเตรียมการ มอบนโยบาย แนะนำ ติดตามและสนับสนุนการดำเนินงาน จัดทำโครงการผลิตสื่อและนวัตกรรม เพื่อการศึกษา สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อ นวัตกรรมที่ใช้แก้ไข และพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้ง 8 กลุ่มสาระ และโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ดำเนินการตามกิจกรรม โครงการและนิเทศแบบกัลยาณมิตร ติดตามตรวจสอบและประเมินผลจากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา ครู และนักเรียนได้รับรางวัล ดังต่อไปนี้ 1. รางวัลเหรียญเงิน การอ่านจับใจความสำคัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมแข่งทักษะภาษาไทย รักภาษาไทย 2. รางวัลยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว 3. รางวัลการถอดบทเรียน นวัตกรรมโรงเรียนสุจริต Best Practice ด้านครูผู้สอน ตัวแทนระดับเขตพื้นที่ ปี 2564 4. นางสาวปิยวรรณ อุ่นคงพะเนา เพชรใบหยก สสุชาดา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันมวยไทยสมัครเล่น ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 สิงหาคม 2565 แข่งขันอิฟม่า 98 ประเทศทั่วโลก นักกีฬา 1,500 คน ในการแข่งขันรุ่น พิกัดน้ำหนักไม่เกิน 57 กิโลกรัม อายุไม่เกิน 15 ปี
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้จักกินสัตว์ป่าหายไปไหนหมด เจ้ามองหน้าข้าเหรอ ข้านางผีเสื้อสมุทรไม่ชอบให้ใครมามองหน้าข้าเดี๋ยวจะโดนข้าจับกินเอาเสียเลย เอ๊ะ เสียงใครมาเป่าปี่แถวนี้นะ อุ๊ย ผู้ชาย ข้าไม่สนล่ะ อยากได้ขนาดนี้ข้าก็ต้องได้ มาเป็นผัวข้าซะเถอะพ่อรูปหล่อ